อี เอฟ สามเก้า สาม ที ดูหล่อเท่แกร่งบึกบึน ทำให้คุณหล่อได้ไม่ซ้ำ ใครๆก็ต้องมอง หล่อเท่เกินต้านความเร้าใจ โปรดี โปรเด่น โปรฟรีดาวน์ รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่น บาทครับ รีบมาจองกันนะครับ แทรกเตอร์มือสอง สภาพดีเยี่ยม